สวัสดีครับอยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผม วันนี้เรายังอยู่ในแปลงชมพู่เนาะ พอดีเขากำลังเก็บ2,000พอดี2สายพันธุ์นะเนาะเป็นชมพู่ทับทิมจันทร์ลูกแดงฝั่งนี้นะแล้วก็ ยักษ์ไต้หวัน ยักษ์ไต้หวันฝั่งนี้เดี๋ยวผมมาชิมให้ดูดูนี่ ลูกแดงแป๊ดเลยอันนี้ทับทิมจันทร์เนาะก็คือ2สายพันธุ์เนี้ย ลักษณะเด่นเขาก็คือผลสีแดงทับทิมจันทร์เนี่ยหวานหวานจัดเลย ส่วนยักษ์ไต้หวันเนี่ยจะลูกใหญ่ฉ่ำน้ำหวานรองลงมาหน่อยแต่ก็หวานครับ แล้ว มันเป็นเนื้อตันกับเนื้อเขาเรียกอะไร เนื้อโป่งหน่อยมีมีดไหม เดี๋ยววันนี้ผมมาชิมให้ดูเนาะเผื่อใครสนใจอยากปลูกชมพู่เนาะตอนเนี้ยทางไร่คำกวีเนี่ยกำลังทำแปลงเนาะว่าจะลงชมพู่เพิ่มช่วงนี้ก็เลยเข้ามา ดู ในสวนชมพู่ซะส่วนใหญ่เพราะว่าคืออยากทำชมพู่อินทรีย์เนาะเห็นเขาว่าทำยากแต่พอมาคุยกับชาวสวนแถวนี้แล้วเขาบอกว่ามันปลูกไม่ยากนะ ดูแลง่ายกว่าฝรั่งอีกก็เลยอยากลองอยู่เหมือนกันเพราะว่าชมพู่เนี่ยผมว่าเป็นผลไม้ที่น่าจะขายง่ายเพราะว่าสีสันรูปเขาเรียกอะไรขนาดผลอะไรเงี้ยมันสวยแล้วก็รสชาติดีด้วยเดี๋ยวพามาชิมกันเนาะวันนี้เราจะมาเปรียบเทียบระหว่างยักษ์ไต้หวันกับทับทิมจันทร์เนาะว่าอันไหนอร่อยกว่ากันแต่จริงๆมันมีความอร่อยของตัวมันเองนะคือแต่ละสายพันธุ์จะว่าอร่อยพันธุ์นี้อร่อยกว่าพันธุ์นี้อร่อยกว่าอันนี้มันก็ไม่ถูกต้องซะทีเดียวมันขึ้นอยู่กับว่าพี่ๆท่านใดชอบรสชาติอะไรแบบไหนประมาณไหนเนาะเดี๋ยววันนี้ผมมาเล่าให้ฟัง โอเคเดี๋ยวตามมาดูกันเนาะก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร เดี๋ยวพาให้ดู อันนี้ทับทิมจันทร์
ถ้าทับทิมจันทร์อาจจะใช้มือบีบ
บีได้เลยใช่ไหม อ๋อ
อันนี้บีบออก แรงมีแรง มีแรง
นี่ออกแล้ว
เนื้อจะตัน
เนื้อมันจะตันอย่างนี้เนาะ อึ๊บกัดเลยดีกว่า
น้ำเยอะน้ำสวนเยอะ
ฉ่ำน้ำมากครับแล้วก็ หวานเลย คือผมมาทำคลิปที่นี่ผมกินชมพู่ไปกิโลกว่าเนี่ย
ไม่พูดงั้นดิเดี๋ยวเขาได้ยิน
เจ้าของสวนใจดีครับบอกชิมตามสบายเลย
เดี๋ยวเวลากลับบ้านนะชั่งน้ำหนักด้วย
<laughs> อันนี้รู้สึกว่าทับทิมจันทร์เนี่ยมีความ รสชาติเนี่ยเข้มข้น แต่ติดผลยากกว่าใช่ป่ะ ครับทับทิมจันทร์
ช่วงแรกๆต้นสาวๆติดยากกว่า
คือทับทิมจันทร์จะช่วงอายุ2 ปี
2 ปีพอๆกัน
2 ปีเนี่ยต้นสาวมันจะติดยากกว่าแต่พอมันได้ที่แล้วก็
เข้าปีที่3มันถึงจะตก
แต่ถ้ายักษ์ไต้หวันนี่2 ปีดกเลย จริงๆเมื่อกี้ผมก็ชิมไอ้เจ้านี่ไปแล้วนะลูกหนึ่งเอาลูกเล็กๆ <laughs> กินไม่ไหวแล้ว
ลูกเล็กจะอ่อนหน่อย
<laughs> อย่าง ยักษ์ไต้หวันเนี่ย
มันจะมีติดต่อง่าย
ตรงกลางเขาจะกวงแล้วก็เนี่ย กรอบกรอบนุ่มกว่า แล้วก็ รสชาติอะไม่จัดเท่า ทับทิมจันทร์เนาะ แต่ลักษณะผลเนี่ยสวยแล้วก็ได้น้ำหนักมากอะมันลูกมันใหญ่มากอะดูดิ
อันนี้มาคือเก็บรอบสุดท้ายแล้ว
นะ แต่นี่คือเขาเก็บเที่ยวแรกไปแล้วเนาะนี่เรามาช้า แต่ก็ยังพอได้กินเหมือนกัน
เกือบอดแล้วเกือบอดแล้วล่ะ
ก็เลือกเอาครับ อันเนี้ยหวานเลย หวานจัดเลย ส่วน ยักษ์ไต้หวันเนี่ยจะ หวานละมุนละมุนนะเนาะกินแล้วชุ่มคอเพราะฉ่ำน้ำมาก ก็ทาง ที่บ้านนะเนาะพ่อกับแม่ผมอยากปลูกก็เลยช่วงนี้ก็พามาดูอยู่กับชมพู่หลายคลิปแล้ว ผมว่าดูแล้วก็ปลูกไม่น่ายากนะแล้วก็ทำอินทรีย์ไม่น่ายากเหมือนกัน
ไม่อยาก
แค่จะยุ่งยากช่วงห่อ กับ
แต่งต้น
แต่งต้นเพราะว่า ทั้งสองสายพันธุ์เนี่ยเวลามันออกอ่ะมันออกดกมาก เขาเรียกอะไรต้องพุนลูกออก
ดูทิ้ง
พุนลูกหมายถึง
เป็นดอก
พุนดอก คือไม่ต้องรอให้มันเป็นลูกใช่ไหมพุนตั้งแต่ดอกเลย อ๋อ
คุณเราเลือกเอาไว้ที่เราจะเอา
เนี่ยเนาะเดี๋ยวผมเริ่มหาพันธุ์กลับไปปลูกที่บ้านเนี่ยกำลังเตรียมดินอยู่ ก็ เป็นผลไม้ที่ผมว่ามีราคานะแล้วก็ทำนอกฤดูได้มี สารที่สามารถทำให้เขาติดลูกนอกฤดูได้เนาะ แล้วก็ ผมว่าชมพู่เนี่ยก็เป็นผลไม้ยอดฮิตของบ้านเราเหมือนกัน ไปตรงไหนก็ขายง่ายเนาะแล้วก็ค่อนข้างมีราคานะอันเนี้ยหน้าสวนทับทิมจันทร์เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้
เท่ากันเนาะตอนนี้ราคาเท่ากันเนาะ40 บาทแต่ช่วงเปิดแปลงใหม่ๆต้องเก็บ70 80อันนี้คือหน้าแปลงนะถ้าออกไปถึงตลาดก็เป็นร้อยอ่ะ
มีดแรก70
ก็เป็นชมพู่ที่ได้ราคาเนาะผมกะว่าปลูกไม่เยอะครับปลูกสัก40-50 ต้นที่บ้านแล้วก็ขาย
ห่อทันหรือเปล่า
ฮะ
ห่อทันหรือเปล่า
<laughs> ฝรั่งอีกใช่ไหม <laughs> ก็40-50 ต้นนะเนาะก็ให้พ่อเขาแบบห่อไปขายไปอะไรเงี้ยให้ทำให้มันมีทั้งปีผมว่าน่าจะขายดีเนาะแล้วก็เป็นพืชที่ ผมชอบต้นเขาด้วยต้นเขาให้ร่มเงาโอเคเลยเนาะ โอเคครับเผื่อใครสนใจเนาะ ทางร้านอุ้ยพันไม้มีพันธุ์จำหน่ายอยู่เนาะราคาต้นละ50 บาท ส่งออนไลน์กล่องหนึ่งเนี่ยได้10 ต้นราคาค่าส่ง150 บาทต่อกล่องเนาะถ้าเก็บเงินปลายทางก็เพิ่มบวกเพิ่มอีก30 บาทต่อกล่องเนาะวันนี้ก็พามาชิมชมพู่กันผมว่า ชอบเลยคือก่อนหน้านี้ผมไม่ค่อยเห็นชมพู่ไม่ค่อยได้เข้าไปในสวนชมพู่เพราะว่า เขาเรียกว่าไงไปเจอที่ไหนเขาไม่ได้ห่อเขาไม่ได้ทำอะไรพวกนี้ หนอนมันเยอะอย่างที่บ้านยายก็มี พอ ก็ถ้าไม่ได้ห่อเนาะมันก็จะเป็นผลไม้ที่แมลงมันชอบมาก เพราะว่ามันมีทั้งกลิ่นหอมแล้วก็เนื้อเขาหวานเนื้อเขาหวานแล้วก็นิ่มด้วยแมลงมันค่อนข้างชอบก็จะยุ่งยากตอนช่วงห่อหน่อยแต่ดูแล้วการปลูกการดูแลเนี่ย ไม่ยากเท่าไหร่เดี๋ยวจะไปลองที่สวนเนาะเผื่อพี่ๆท่านไหนอยากเรียนรู้วิธีการปลูกเนี่ยก็เริ่มไปพร้อมกัน ผมก็จะมาถามหาข้อมูลจากในนี้แหละ เพื่อเอาไปทำที่สวนเนาะแต่จะปรับจากเคมีให้เป็นอินทรีย์ทั้งหมด ก็ทางนี้เขาก็ใช้เคมีแต่ใช้แบบถูกวิธีเขาไม่ได้ใช้เยอะ แล้วก็ยาฆ่าแมลงก็ไม่ค่อยได้ฉีด เพราะว่า
ก่อนเก็บไม่ฉีดเลย
ก่อนเก็บไม่ฉีดเลยเขาก็จะห่อมาเรียบร้อยแล้ว โอเคครับ วันนี้ก็พามาดูเนาะระหว่างชมพู่ทับทิมจันทร์กับ ยักษ์ไต้หวันก็เป็นพันธุ์ที่น่าสนใจเนาะใครสนใจกิ่งพันธุ์ก็ราคา 50 บาทเนาะ สั่งได้ที่ร้านอุ้ยพันไม้เนาะเบอร์โทรก็ 0810051783 เนาะช่วงนี้โปรโมทให้เขาเยอะหน่อยเขาเป็นสปอนเซอร์เขาพาผมมาได้ตลอด <laughs> โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ หวานจริงอันเนี้ย
น่ะเขาก็ว่า
<laughs> อันนี้ยิ่งแบบ ตรงผิวแดงๆมันนะมีรสข้างในมันจะจืด
ยิ่งสีเข้มยิ่งอร่อย
ยิ่งสีเข้มรสยิ่งจัด
ช่วงอากาศเย็นๆปลูกทางเหนือของพี่แต้วปลูกเชียงใหม่ ได้ราคาด้วย รสดี จ้ะ
แต่ก็แล้วแต่คนชอบอะเนาะผมว่ามัน ใช้ได้ทั้งสองพันแหละ โอเคครับไปแล้วกินเป็นกิโลแล้วผมตอนนี้ ครับไปแล้วสวัสดีครับ